คุณแพรวครับ มันก็มาถึงแล้วสำหรับวันนี้มงลงที่เอ็ม
<chuckles>
ยู ที กรุงเทพมหานครความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หายเหนื่อยค่ะ เรา <chuckles> เราผ่านภารกิจอะไรกับทางการประกวด เอ่อ กรุงเทพมาก็ค่อนข้างจะพอสมควร มีทั้ง เออ ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ก็สุดท้ายแล้วก็วันนี้ก็คิดว่าคุ้มกับที่ตั้งใจ แล้วก็ตามที่หวังเอาไว้ค่ะ
ครับณวินาทีนั้นเป็นยังไงบ้างต้องถามก่อนเลยว่าเซอร์ไพรส์ก่อนเนอะที่เขามีการแบบว่าพอคะแนนมันเท่ากันสามต่อสามอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงบ้างเรามีความแบบว่าเต็มตัวเต็มใจยังไงบ้างนะตอนนั้น
มองนะ <chuckles> มองนะ
รู้สึกตื่นเต้น
ไม่มีไม่มีไม่
ไม่มีเลยนะ
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้เตรียมใจมาก่อน เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ ที่ทุกคนก็น่าจะทราบพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายดี ก็ถือว่าได้เป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่า เออ สิ่งที่หลายๆคนอาจจะเป็นกังวลเรื่องของการตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเอาตัวรอดได้ <chuckles> แล้วก็จริงๆแล้วเพราะว่าคำถามที่มีส่งให้อะเป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ยาก มันก็คือการ การบอกความรู้สึกแหละว่าอะไรที่มันสำคัญสำหรับเรากับการได้เป็นตัวแทนประเทศค่ะ
แล้วตอนที่จับมือกับตัวพลอยเองได้มีการพูดคุยอะไรกันไหมหรือว่ายังตื่นเต้นกันอยู่แต่ละคน
พูดคุยกันแค่เรื่องว่าเธอยืนมุมสวย ฉันก็ยืนมุมสวยจบ <laughs> แค่นั้น
เออ แค่นั้นเลยจริง
แค่นั้น ใช่ จริงๆคุยกันไว้ว่าถ้าตอนที่ถ้าเกิดเข้าสองคนสุดท้ายแล้วยืนจับมือกันแล้วพออยู่ฝั่งซ้ายพออยู่ฝั่งขวาเราจะสลับโดยที่จะไม่บอกคิวครูเพราะเราจะเอามุมหน้าสวยแค่นั้นเลยที่คุยกันไว้
ๆไม่ได้มีฝากฝังอะไรเลยว่าไปทำหน้าที่แทนฉันนะอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีแต่ชีก็ให้กำลังใจค่ะ ก็ต่างกันให้ให้กำลังใจกันและกัน เรา เราผ่านการประกวดมาเยอะอะค่ะ แล้วก็ต่างคนก็ต่างเคยเป็นตัวแทนประเทศกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมาถึงจุดนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะได้เป็นคนที่ได้ไปต่อ ก็ ก็ support ซึ่งกันและกันอยู่ดี
อย่างตัวแพรวเองพอมงลงปุ๊บอย่างนี้เรามีแบบว่าคิดไหมครับว่าแผนยังไงบ้างที่จะทำเป็นการเปิดประตูสำหรับ เอ็ม ยู ที ใหญ่ก็คือเป็นจังหวัดแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆเพราะว่าส่วนตัวแล้วแพรวเองอ่ะก็ทำมาตั้งแต่วันแรกที่เราประกาศว่าจะเราจะ Road to แล้วค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแพรวไม่ได้คาดหวังแค่มงจังหวัด แต่พอคาดหวังมงใหญ่มาให้มาให้ให้ให้ทีม เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำต่อไปนี้ก็คือแผนที่เราวางกันไว้ อย่างเช่นโครงการต่างๆที่เราพูดไป เราไม่ได้แค่พูดไปเรื่อยเพื่อที่จะ present แต่เราอยากจะทำจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามช่อง TikTok ของแพรวนะคะ ก็จะเห็นว่าแพรวพาไปแพรแวะตามที่ต่างๆเยอะมาก ก็อยากให้ทุกคนติดตามต่อไปค่ะ
เหมือนแพรวจะชูเรื่องธุรกิจเป็นหลักเนอะเกี่ยวกับว่าสินค้าที่ไม่ไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกพูดถึง
ค่ะ
อันนี้ก็ยังจะเดินหน้าต่อไปแล้วก็ทางทีมก็จะผลั่กดันต่อไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช ใช่ใช่ก็
ก็คงผลักดัน
อืม
เอาเอาเอาตามเขาว่าคืออย่างเคยบอกไปสัมภาษณ์ไปตอนแรก เราจะไม่เปลี่ยนอะไรในตัวเขา แต่มีอะไรก็ทางนี้พร้อม support นะ ก็แค่บอกมาแค่นั้นเอง
อืม
ครับสำหรับแพรววันนี้ให้คะแนนตัวเองยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ถ้าเกิดว่าให้เป็นสิบเต็มสิบก็คงยังไม่ให้เต็มสิบหรอกค่ะ สุดท้ายแล้วแพรรู้สึกว่าตัวเราเองยังไม่ไม่ได้ perfect ที่สุด และแพรก็ไม่ได้อยากเป็นคนที่ perfect ที่สุด เราอยากจะเป็นคนที่พร้อมที่จะพัฒนาได้ ติชมได้ รับฟังได้ แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงเพื่อที่จะให้เป็นคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการได้เป็น Miss Universe ประจำปีนี้ค่ะ
ครับมีอะไรเพิ่ม ปรับเปลี่ยนไหมครับสำหรับตัวเราที่เราคิดไว้
จริงๆก็คงจะเป็นเรื่องของ speed แล้วก็อยากจะทำให้โครงการมันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น อย่างที่บอกว่าวันนี้เราได้มาอยู่ในในทีมที่ดีแล้ว ก็มีความคาดหวังแล้วก็ขอความร่วมมือจากทีมทุกคน พี ดี ทุกคนช่วยช่วย support แล้วก็ช่วยผลักดันโครงการนี้ด้วยค่ะ ส่วนใน part ของการประกวดนางงามต่างๆ เราก็ยังจะคงเรียนแล้วก็ train ทั้ง performance แล้วก็การพูดต่อไป ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
นี้นะครับกับพี่โต้ครับพูดถึงลูกสาวคนนี้หน่อยครับเปิดต้อนรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็อยู่บ้านเราอย่างเป็นทางการแล้วเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกพวกเราทั้งคู่
เอาก่อน
ยินดีต้อนรับแพรวเข้าสู่ทีมกรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการอ่ะคือวินาทีที่เขาวิ่งมาพูดว่าแม่คะแนนเท่ากันเลยสามคนสามคนอ่ะอันนี้หนักใจมากแล้วก็บอกว่าแม่เลือกเลยจะเอาใครพลอยหรือแพรวอันนี้เลยบอกว่าไม่เลือกไม่เลือกถามเลยอีกคำถามนึงแล้วเขาก็บอกว่าน้องน้องจะโอเคหรอนี่เลยบอกว่าไม่รู้เพราะวันที่เราเราไปสัมภาษณ์แบบวันที่เราตอบคำถามมันก็ต้องมีหน้างานจริงๆแบบเหมือนแบบไม่ได้เตรียมกันมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าถามเลยวัดเลยแล้วก็มีการพูดคุยกับแพรวเนาะกับพี่เลี้ยงว่าถ้าเกิดว่าไปต่อไหมใช่ไหมที่พี่ถามว่าไปต่อ่ไหมคราวนี้ก็ตอบว่าไม่ไปต่อพลอยก็บอกไม่ไปต่ออันนี้ก็เลยบอกว่าถ้าวันจริงไม่มงอ่ะก็เออไม่
ใช
จะอยู่ที่จังหวัดนี้
เออ
คือจริงๆแล้วคือคุณเชอถามไว้กับทุกคนไม่ใช่แค่ถามแค่แพรว่ามีใครอยากจะไปต่อไหมถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะไปต่อคุณเชอเองอ่ะยินดีแล้วก็
ส่ง
ต้องเอ่อยินดีที่จะสนับสนุนแล้วก็ส่งต่อนั่นเองแต่เราคุยกับพลอยกันว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะเรามากันถึงตรงถึงตรงนี้แล้วอะเราไม่ได้คาดหวังแค่ว่าจะมาคือเราแค่อยากจะเลือกกับเวทีที่ดีที่สุดแล้วก็ไปต่อในเวทีประเทศแต่ไม่ใช่เวทีต่างจังหวัดอื่นๆแล้ว
อืมก็
พี่โต้ล่ะครับ
ก็อยากจะเอ่อยินดีกับน้องนะครับที่ได้ถึงเอ่อมาถึงจุดนี้ได้คือแบบยินดีมากๆคือน้องก็เอ่อมีศักยภาพมีความสามารถมากๆก็คือยินดีด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
สำหรับพวกเราทั้งคู่ครับในฐานะพีดี เอ็ม ยู ที กรุงเทพมหานครหวังว่าคุณแพรวจะยังไงบ้างครับสำหรับในการไปประกวดเวทีใหญ่ครับ
หวังมง <laughs> จบทำทุกอย่างอยากได้อะไรบอกไปเรียนไปเรียนให้ได้ไปพูดให้ได้ทำให้ดีไอ้เรื่องขายของจะชูอะไรเอามาคุยกับทีมว่าทำยังไงก็หวังมงเอาพูดตรงๆคือถ้าเป็น พี ดี เนาะพี่โตเนาะ
ใช่
เราเป็น พี ดี เราทำเราหวังมงได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงถ้าจะมาพูดว่าไม่หวังอะไรไม่จริงหวังใครประกวดอันนี้ซื้อลิขสิทธิ์แพง
เออ
หวังหวังจะส่งให้ถึงมงทุกวิถีทางที่จะ
เราต้องหวังเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
ใช่นี่ไม่เคยอยากเป็นรองใคร
ใช่ครับ
อยากเป็นที่หนึ่งแต่บังเอิญบางทีมก็รักหลายคน
อืม
ยินดีทุกคนใครจะเป็นที่หนึ่งเพราะว่าอันนี้ก็ได้ประโยชน์กับทุกคน
ครับ
อืม
นะคะแล้วก็อันนี้หวังหวังว่าจะหวังว่าจะมงประเทศมงไม่มงเดี๋ยวไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งอ่ะนี่คือความหวังของเราเนาะพี่โตเนาะที่เราประชุมกันคือทำยังไงก็ได้ให้เรามงจบนี่ค่ะความหวัง
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวแพรวเขาพูดขนาดนี้แล้วสำหรับตัวพีดีเขาหวังเธอไว้มากถึงวันข้ามลงเลยเรารู้สึกยังไงบ้างครับกดดันหรือต้อง
หวัง
active ยังไงบ้างครับเพื่อให้ ถูกใจแล้วก็ทำตามสิ่งที่พีดีขอได้ได้
เอาจริงๆ ถ้าเป็นส่วนตัวแพรวอะเราเจอคนที่มีเป้าหมายเดียวกันแพรวไม่ได้มาประกวดเพียงแค่อยากจะแบบมาหาแสงหรือว่ากลับมาเพียงแค่อยากจะเอามันหรืออะไรเงี้ยเรายังอยากที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยอยู่ แล้วก็การเป็น Miss Universe มันคือความฝันแรกๆ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาในวงการนางงาม เพราะฉะนั้นอยากให้ทางนี้แล้วก็เอ่อทีม พี ดี ทุกคนนะคะ สบายใจได้ว่าเป้าหมายหรือ goal ที่ทุกคนตั้งเอาไว้เนี่ยเราจะเดินไปในทางเดียวกันแน่นอนค่ะ
อ่ะขออีกเรื่องหนึ่งคำถามครับสำหรับคอมเมนต์ที่เขาเข้ามาบอกว่าเราจัดงานนี้เพื่อแพรวณิชรู้สึกไงบ้างครับสำหรับตัวพีดีครับ
ก็ดีค่ะ
<laughs>
เอางี้จัดงานนี้ตามใจตัวเองค่ะแจ้งเลย
เออ
เป็นคนชอบดูคอนเสิร์ตมาก ชอบดูผู้ชาย ชอบอิงฟ้า ก็เห็นบอกว่าไม่อยากให้อิงฟ้ามาดูสองเพลงอกจะแตกก็จัดไปเลยค่ะสามช่วง
เออ
ไม่ชอบไทเทเนียมดูแก่นี่ชอบค่ะ ไม่ชอบแก้มนี่ชอบค่ะ ก็เอามาเลยค่ะไม่
ไม่ซีเรียสอะไรกับคอม
ได้คำตอบ
ไม่
เมนต์
ยัง
ไม่ไม่ซีเรียสบอกว่ามุมกล้องบ้งค่ะ รู้เพราะว่าดู YouTube เหมือนกันเห็นอยู่ เพราะว่าก็ไม่เคยทำนี่ทำงานปีแรก รับทราบแล้วท่านทราบแล้วค่ะ แต่ท่านเปลี่ยนไม่ได้แล้ว เพราะว่าจบไปแล้ว เดี๋ยวไปดู เอ็ม ยู ใหญ่ เดี๋ยวคาดหวังกับบอสต่อนะคะ นี่เลิกคาดหวังได้แล้วค่ะ
เออ แต่สิ่งที่ฮาคือเงินรางวัลเหมือนกันที่นี่เองแบบเซอร์ไพรส์แล้วมาบอกตรงหน้างานคือสองล้านกว่าบาทนี่
คนละล้านกับพี่โต้
แล้วแพรตก เราตกใจไหมแพรแบบเงินรางวัลค่อนข้างเยอะมาก
จริงๆ ไม่จริงๆก็เห็นมาจากเอ่อตัวในเพจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันกับทีมว่าเอาดีๆเอาจริงๆเหรอมันมันเกร็งเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับเอ่อตัวเงินรางวัลก็ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเรามันต้องดำเนินด้วยเงินน่ะแต่ว่าสิ่งที่เราได้แล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้ในอนาคตมันมันมากกว่านั้นแล้วแพร
อืม อืม
ระยะยาว
เชื่อว่า ใช่จากการได้ไปทำงานด้วยกันที่คานอย่างเงี้ยแพรเห็นเลยถึงความตั้งใจความทุ่มเทของคุณเชอจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราอย่างที่บอกว่าเราอยู่ในทีมที่ดีจริงๆ
อืม
อ่ะสุดท้ายแล้วกันสำหรับตัวแพรวมงลงแล้วมีอะไรจะบอกขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมหรือจะพูดอะไรกับแฟนๆนางงามที่มีทั้งรักเชียร์แล้วก็ติแล้วก็ก่อ
<laughs> ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การให้กำลังใจค่ะสำหรับการประกวดครั้งนี้ก็อยากให้ทุกคนคิดว่าเอ่อมันคือการเริ่มต้นใหม่ของแพรวเหมือนกันกับยุคนี้ในยุคของบอสณวัฒน์นะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเข้าด้อมนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่แพรวจะตั้งใจทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในปีนี้ค่ะ